สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำโจทย์ปัญหาการคูณนะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 187 แบบฝึกหัด 5.14 โจทย์ปัญหาการคูณ ข้อ 1 เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ข้อ 1 แม่ซื้อมะนาว 50 ผล ราคาผลละเท่าๆกัน แม่จ่ายเงินทั้งหมด 100 บาท มะนาวราคาผลละกี่บาท นะคะ ซื้อมะนาว 50 ผล ประโยคสัญลักษณ์ก็ได้ว่า 50 คูณ 1 ผลราคากี่บาทยังไม่รู้ เราก็แทนด้วยสี่เหลี่ยม แม่จ่ายเงินทั้งหมด 100 บาท ก็เท่ากับ 100 ในการหาคำตอบเราก็จะดูว่า 50 คูณอะไรจะได้ 100 50 คูณ 1 เป็น 50 50 คูณ 2 เป็น 100 ก็จะได้ 50 คูณ 2 เท่ากับ 100 ข้อ 1 ตอบ มะนาวราคาผลละ 2 บาท ข้อ 2 น้ำดื่ม 1 ลังมี 24 ขวด เรียงเป็นแถว แถวละ 6 ขวด น้ำดื่มลังนี้มีกี่แถว ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่ามีกี่แถวยังไม่รู้ สี่เหลี่ยมคูณด้วย 1 แถวมีกี่ขวดคะ 6 ขวดก็คูณด้วย 6 เท่ากับ 24 เวลาหาคำตอบ เราก็จะดูว่า 6 คูณกับจำนวนใดจะได้ 24 โดยการท่องสูตรคูณ 6 6 คูณ 1 เป็น 6 6 คูณ 2 เป็น 12 6 คูณ 3 เป็น 18 6 คูณ 4 เป็น 24 ก็จะได้ว่า 4 คูณ 6 เท่ากับ 24 ข้อ 2 ตอบ น้ำดื่มลังนี้มี 4 แถว ข้อ 3 แม่จัดดอกบัวเป็นกำ กำละ 3 ดอก แม่ใช้ดอกบัวไปทั้งหมด 27 ดอก แม่จัดดอกบัวได้กี่กำ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า สี่เหลี่ยม คูณด้วยเท่าไหร่คะ คูณ 3 ได้ทั้งหมดก็คือ 27 เท่ากับ 27 ในการหาคำตอบเราจะท่องสูตรคูณ 3 ค่ะ 3 คูณกับอะไรจะได้ 27 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 2 เป็น 6 3 คูณ 3 เป็น 9 3 คูณ 4 เป็น 12 3 คูณ 5 เป็น 15 3 คูณ 6 เป็น 18 3 คูณ 7 เป็น 21 3 คูณ 8 เป็น 24 3 คูณ 9 เป็น 27 ก็จะได้ว่า 9 คูณ 3 เท่ากับ 27 ข้อ 3 ตอบแม่จัดดอกบัวได้ 9 กรัม เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโจทย์ปัญหาการคูณง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ